เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาอยู่ในเกม Minecraft มินิเกมนะครับผม Lucky Block นั่นเองนะครับก็ไม่ได้เล่น Lucky Block มานานแล้วนะครับก็ห่างกันไปถือว่าช่วงหนึ่งเลยไหมเออน่าจะเป็นเดือนเลยนั่นแหละครับที่เราไม่ได้เล่น Lucky Block มาเนี่ยก็โอเคเดี๋ยว part นี้นะครับเราจะมาเล่น Lucky Block กันซึ่งผมก็ได้ ไอ พี Server คืนแล้วแหละก็คือมีน้องคนหนึ่งเอามาให้ใน Facebook นะครับก็ขอบคุณมากที่เอ่อเอามาให้เราเนี่ย <laughs> ทั้งที่ ทั้งทั้งที่ตัวเรานี่ก็ไม่เคยจำ ไอ พี ด้วยนะเออขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะมาด้วยความที่น้องเขาส่งมาให้ในเฟซเข้าใจไหมเออนั่นแหละเราก็ต้องมาเล่นให้น้องเขาดูเนี่ยครับก็นั่นแหละเออไป ทุบดิได้เลยอันนี้ผมเล่นหนึ่งหนึ่งก่อนนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วเอาอะไรสู้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยตัวเล็กไอ้ตัวเล็กเจ๊เอ้ยมันเหมือนมันจะวิ่งยากเลยครับเพราะมันเป็น <coughs> โอเคโอเคมึงอะไร อะไรแล้วอะไรแล้ว เรียบร้อย ไหนก็ดูอันนี้ดิ ชึบได้อะไรเฮ้ยได้เครื่องยิงลูกไฟว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยดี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 เหมือนจะมีอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับได้โล่ ได้ดาบเหรอ เออโล่นี้เอาใส่ไว้เด้อโอเค เดี๋ยวเอาข้าวก่อนครับต้องการข้าว ต้องการอาหารการกินก่อนโอเค แปลแปลแปลรูปแปลรูปมาอันนี้ก็ได้สองอันสองชิ้นเนาะ โอเคไปกิน เรียบร้อยเราจะไปฝั่งไหนดีเราต้องไปเกาะนี้ใช่ไหมว่าเราขอเอาโล่ออกแล้วกันเนาะ ว่าผมเป็นคนที่แบบถือโล่แล้วมันดูเกะกะเกะกะตาไงไม่รู้ โอเค แค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วแล้วก็ข้ามไปอีกเกาะหนึ่งครับผม หนึ่งวะคงไม่มีใครมาหรอกนะ โอเคขอดูของดีๆ อะไรวะเดี๋ยวทำไมให้แต่ของแบบนี้ เดี๋ยวนะ มันน่าจะมีแบบ pickaxe pickaxe เอ่อเหล็กอะไรอย่างงี้ อันนี้ เอ็น พี ซี ครับอย่าไปสนใจ แล้วก็ขุดลงไปข้างล่างดิ มันมีทางลงดีๆแล้วก็ไม่ลงเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาเจอไหมเนี่ยโอเคเจอละ ทุบ บล็อกว่ะ เฮ้ยหีบว่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่ระเบิดด้วยว่ะ โอ้ดวงดี <coughs> ถือว่าดวงดีถือว่าดวงดี เออแต่ไม่ดีจะดีกว่า <laughs> โอเคปะผมว่าเราขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะนี่ไงตรงนี้มีหนึ่งกล่องหนึ่งบล็อกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย what the fuck เอาเอาเดี๋ยวตีรัวได้เลยเหรอเดี๋ยวเราเซิร์ฟเวอร์นี้มันตีรัวได้เลยเหรอเฮ้ยผมไม่รู้ผมไม่รู้มาก่อน <laughs> เดี๋ยว เอ้า what the fuck เอาผมไม่รู้แน่ๆว่ามันตีรัวได้ เอา เอามันไม่มี delay เหรออันนี้มันเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า นะเว้ย โอ้โหเมื่อกี้ก็ตีไม่ยั้งเลยเนี่ยเอาทีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ถือว่า test ละกันนะครับ <laughs> เฮ้ยด่านอะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นกบแล้วเป็นน้ำเมือกเหรอ อ๋อน้ำเมือกกบอยู่มี เหมือนเกาะต่างๆเนี่ยครับผมอยู่ใกล้ๆแถวนี้ โอ้โหน้ำเมือกกบจ้ะ เออเออเออครับผมเขียวเลยครับผม เขียวปรีเขียวปรีโอเคตรงนี้ได้หมูว่ะแล้วก็ได้ขี้ขี่หมูด้วย เออไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรนะจ๊ะ แล้วก็มีไอ้นี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ย ทำไมเดินติดสโลว์ อันนี้ไก่ละเฮ้ยโอ้โห skill ไม่ใช่ skill skin skin สวยมากเดี๋ยวนะ ชึบได้เป็นชุดเกราะครับผม thank you เอามาทั้งแผงเลยมา โอเคจะได้ง่ายๆเออไม่ต้องไปแบบเก็บเอาทีละอัน แล้วก็เป็น snow นะครับ snow นี่เป็นที่ผลิตอ่า อะไรนะเขาเรียกว่าเอ่อหิมะนะครับผมให้เราฟรี เออคือมันเป็นที่แบบปั๊มไอเนี่ยโอเค ไป ผมว่าเรากลับเกาะกันเถอะ เดี๋ยวดูดิว่ามันจะมีกล่องอันอื่นอีกไหม นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ทุบได้ระเบิดไม่ระเบิดวะ แล้วก็มีบล็อกข้าวนะครับให้เราไปแปรรูปเป็น ข้าวไว้ไว้กินเออไว้กิน เดี๋ยวนะ โอเคแปรรูปไว้ได้อีกสามชิ้น อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวดูเซมีใครจะมาหา เราหรือชิบหายแล้วโอ๊ยเดี๋ยว มึงอะไรยังไงล่ะเพื่อนโอเค โอเคยังได้อยู่ได้อยู่ตายไหมเนี่ยจะตายโอ้ยตายตายว่าเราเรามีสิทธิ์ตายแล้วเนี่ยเฮ้ย อะไร อะไร อ้าวโถเอ้ยเห็นตีอยู่ตั้งนาน เรียบร้อยครับผมเก็บไปหนึ่งคนฮะ เขามีอะไรเนี่ย อ๋อมีฮิวอันนี้อะไร นี่อ๋ออันนี้ไฟมังกรเหรอ อันนี้มีเอ่อเอ่อธนูระเบิดด้วยนะครับแล้วก็ Ender Pearl โอเค thank you ไปเดี๋ยวได้เวลาบุกแล้ว ว่าเราไปเกาะข้างๆไหม นี่ก็ <laughs> รอดู รอดูรอดูมึงยังไงแล้วฮะต่อไม่ดู ตาม้าตาเรือ บ้าเอ้ยนี่ดูดิจะข้ามไปไง ข้ามไปได้อยู่ครับ มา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  มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนมาดิ เอามึงตายไปนะฮะฮะอะไรผมว่ามันต้องชาร์จว่ะ จริงๆ เออผมว่ามันต้องชาร์จว่ะทำไมถ้ามันเป็นชุดเอ้ยถ้ามันไม่ต้องชาร์จมันน่าจะตายตั้งนานแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยจึ๊บโดดข้ามได้โอเคดีมาก ต้องยิงไปดิ <laughs> โอเคยิงกินเกียนไป เออไม่มีของอะไรให้เราดีๆเลยละ โอเคครับผมมีกางเกงไอ้นี่อยู่เฮ้ยเดี๋ยวทุบดิเขามีชุดเพชรกันแล้วอะ ทำไมเขามีชุดเพชรกัน เราก็อยากได้นะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอตกใจนึกว่าจะเป็นแบบพื้นร่วงอันเนี้ยพื้นร่วง ของจริง เดี๋ยวนะ อันนี้ดาบนะครับโอเคไม่สนใจ เดี๋ยวขอเปิดกล่องต่อไปเลยได้ อี พี โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหูแรงมากแรงมาก เฮ้ยเดี๋ยวตีแรงไปไหนน่ะ โอเคโอเคโอเคยังกันได้อยู่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายละ โอเคโอเค โอ้ย โอ้ยอ๋อผมว่าแล้วมันไม่ได้แรงเพราะไอ้ ไอ้นี่เท่าไหร่เนี่ยครับมันแรงเพราะไอ้ หมามันเนี่ยโอ้เดี๋ยวมึงตีคอมโบกูโดนได้ไงวะ เดี๋ยวนะโอ้ เดี๋ยว อ้าวโถเอ้ยชิบหายแล้วไม่ได้เล่นเวอร์ชันนี้นะทำไมมันไม่มีไอ้โหลดให้เราดูเลยอะ ทุกครั้งมันต้องมีโหลดให้เราดูไม่ใช่หรอ ทำไมรอบนี้มันไม่มีหรือว่าเวอร์ชันมันต่ำเกิน อะไรวะแพ้สองรอบแล้วนะเดี๋ยว แพ้สองรอบแล้วนะเว็บเฮ้ยเอาดาบไว้ก่อนเออเลือกลืมเลือกลืมเลือกดาบเอาขอดาบไว้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจกดมั่วๆไปดิ ไม่ใช่ว่ากดมั่วไปโดนแบนออกจากเซิร์ฟเวอร์นะเฮ้ย โอเคโอเคไม่เป็นไรครับผมแล้วก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะเออไม่ได้เล่นนานแล้วมันก็ต้อง นี่แหละเพิ่งหัดเพิ่งหัด เออเพิ่งหัดกลับมาเล่น <laughs> ข้ออ้าง คนข้ออ้างอ่ะโอเคมา ลุย ขอดีๆโอ้โหดีมึงก็ดีเกิน ขอแบบ เอออุปกรณ์เหล็กอ่ะโอ้เจ็บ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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปติดไฟด้วยนะ โอ้ยตายแล้วมึง อะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว มึงยังไงวะเนี่ยโอ้ตายกูตายกูตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตาย โอ้ย what the fuck มึงอะไรให้นักหนาวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว เปิดโอ้โหเข็มทิศ อันนี้ได้ อะไรเนี่ย อ๋อสลามครับผม โอ้โหดูของให้แต่ละอย่าง กูจะดีใจดีไหมเนี่ย คงไม่มีใครมาเกาะเราใช่ไหมอย่าเพิ่งมานะจ๊ะขอร้อง <laughs> ขอร้อง ขอร้องแหละอย่าเพิ่งมา ขอหาของกันแป๊บนึง เอ้ยอะไรอะ เอ้ยอะไรอ๋อ ที เอ็น ที อ๋อได้ ที เอ็น ที มาโอ้ย ที เอ็น ที เขาเปลี่ยนรูปแบบใหม่ด้วยนะครับเนี่ยเป็นแบบ สาม ดี สาม ดี นะครับ สาม ดี ทำไมต้องกระแดะด้วย ฟิว <laughs> ไม่ถึง โอ้ยชีวิตรันทดโอเคเดี๋ยวมาดูดิข้างข้างหลังนี้น่าจะไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้โหเจริญแล้วครับ ไม่มีของอะไรให้เราดีๆเลยโอ้โหต้องเอาใช้มือขุดด้วยนะ โอ้โหเอ้ย โอเคไป โอ้โห ไปเลยสลามลูกพ่อ ฆ่ามัน <laughs> อ้าวเดี๋ยวทำไมสลามล่วงเร็วจังเอ้ยเอาไม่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  เฮ้ยจุ๊บ มึงอย่ามานะมึงอย่ามานะมึงมา เฮ้ยโอ้โหเขาเซียนว่ะ <laughs> โอเคทิ้งโอ๊ย เอา นานระเบิดจะโอ๊ยเดี๋ยว โอ้โถเอ้ยมาโอ๊ยเดี๋ยว ปล่อย คือมันตีรัวหรือมันตีรัวได้หรือไม่ได้วะผมไม่กล้าตีเขารัวเออลองเดี๋ยวผมขอไปลองไปเล่นไอ้นี่ก่อนนะไอ้สกายวอลอะไรเนี่ย ลองไปตีรัวในสกายวอลดิโอ้กระตุกกระตุกกระตุกเดี๋ยวนะมันโหลดไอ้นี่ครับผมโหลด texture pack กลับคืน ใช่ไหม ใช่ปะวะทำไมมึงนานจังเดี๋ยว อย่าค้างนานดิลูกโอเคดีมากโอ้โหเอ้ย ไปโหลด map โหลด map โหลดมาให้หมดเลย ไปเดี๋ยวไปสกายวอลใหม่ก่อนนี่ไง เจอห้องแล้วเข้ามาก็เจอห้องพอดีเลย อันนี้แนะนำว่าให้เราเอาทั่งดีกว่าครับน่าจะดีที่สุดละมา เดี๋ยวลองลองสกายวอลดูเผื่อมันตีรัวได้จะได้ไปใช้ใน lucky block รัวไงเออเพราะว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะมันนานแล้ว โอเค โอ้ my god ของมึงอะไรเนี่ย เออดีเหมือนกัน เก็บเก็บเก็บโอ้ถอดถอดถอดเก็บโอเค โอ้ยเหมือนจะลำบาก เหมือนจะลำบากยากเย็นเหลือเกินโอ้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 โหกางเกง enchant เลยเหรอ โอ้ thank you ครับผมเดี๋ยวนะ มีแค่นี้เหรอมีสองหีบเหรอ มีหีบที่สามไหม มีไหม ไม่น่าจะมีนะครับดูจากท่าทางแล้ว โอเคไม่มีไม่เป็นไร อันนี้มาเดี๋ยวนะ โอ้โห what the fuck โอ้โหเต็มเลยเหรอของ <laughs> เดี๋ยวทำไมของเรากากจังเฮ้ย <clears throat> เฮ้ยเพื่อน ใจเย็นดินาย เฮ้ยนายใจเย็นดินาย คงไม่มี โอ้โหชัดเจนแล้วครับธนู มึงเอ้ยมึงอะไรวะเนี่ยของ เอา <laughs> มันเห็นเราถือนี่แล้วนะ มึงอะไร อะไร มาดิ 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 กูจะรอ รอปลาไข่อยู่ตรงนั้นมา มึงมามึงอะไรยังไงแล้วฮะ ชิบหายแล้วโอ้ยเดี๋ยวตบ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  อ๋อ น่าจะตบรัวๆไม่ได้นะครับน่าจะได้ทีละแบบ ทีละเล็กทีละน้อยอ่ะ เออ <coughs> แสดงว่าตบรัวไม่ได้โอเคเดี๋ยวไปดูใน Lucky Block ใหม่ อืมโอ้เบื่อการเป็นหวัดที่สุดแล้วกูเนี่ย เออน่าจะต้อง ไปนอนพักผ่อนนะครับจบคลิปนี้ละเออน่าจะต้องแบบไปนอนไว้ <laughs> จะได้มีแรงอัดคลิปนะโอ้โหเอ้ยไป น่าจะตีรวมไม่ได้นะดูจากท่าทางเมื่อกี้ละ อืมตีรวมไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวงั้นเราก็เข้านี้เลยแล้วกันเนาะแล้วก็เอานี่มาเฮ้ยขอสักละขอชนะสักรอบได้ไหมขอชนะ <laughs> ขอชนะสักรอบได้ไหมอยากชนะแล้วเกินเออเดี๋ยวนะ หกคนทับสิบสองนะครับตอนนี้เจ็ดคนละอืมนะก็หลายคนนะครับผมถามว่าช่วงนี้เว็บหายไปไหนนะครับผมก็อยากจะบอกว่าไปเที่ยวมาแล้วก็ช่วงนี้ไม่ว่างเลยนะครับผมอยู่กับแม่ตลอดแล้วก็อยู่กับพี่แล้วก็ไปทำคลิปอีกช่องหนึ่งก็คือช่องพวกนอกจออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยไม่ค่อยว่างทำคลิปเกมให้เท่าไหร่ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็หลังจากงานเนี่ยพอผมว่างปุ๊บก็ไม่สบายปั๊บอืมเป็นอะไรที่ combo ชิบหายเออ combo มาก อะไรอยู่วะเดี๋ยวนะอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ slime นี่ว่ะ โอเคได้ slime มาครับ อันนี้ได้อะไรขอดีๆปลาหมึก ไม่ต้องการเลย อันนี้ได้ pickaxe ครับผมเฮ้ยดีว่ะเฮ้ยโอ้โหปลาหมึกตาบอด อืมเจริญละโอเคไปเดินเรื่อยๆโอ้โหตาบอดมึงห้าวิด้วยนะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ โอเคดาบครับผม มีอะไรอีกไหม มีอีกไหมมีข้างบนมีข้างบน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย อ๋อตรงนี้มีทางให้ขึ้นอยู่ โอเคขอทุบหน่อยนะ ได้เป็นบล็อกดินครับผม นี่น่าจะหมดแล้วใช่ไหมโอเคไปหมดแล้วกูก็ไปดีกว่าเออไม่อยากจะอยู่ตรงนี้นานเออไม่อยากจะอยู่ตรงนี้นานเท่าไหร่ เออหมดแล้วเราก็ต้องไปครับผม เฮ้ยอันนี้ถ้าเราตีรัวๆ เหมือนกับมันจะตีรัวๆได้นะเนี่ย เออเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นเขาเวลาเขาตีเราไหม ได้เครื่องยิงครับผมยิงลูกไฟ เออเครื่องยิงลูกไฟเลยนะเว้ยโอเคขอดูดิจะได้อะไรดี ชุดเกราะมาลูก ระเบิดเต็มหน้าเลยเดี๋ยวเหอะ โอ้โถเอ้ยมีอีกไหมเนี่ย ชุดเกราะหน่อยเหอะโอ้โหได้อะไรมาเนี่ย อะไรมาก็ไม่รู้ ชึบ ชึบอืมครับผมก่อนที่เราจะขุด ก่อนที่เราจะเปิดหีบขอเอาเหล็กออกมาก่อนเอออุ้ยโอ้โห thank you โอเคดี เดี๋ยวนะ ต้องใช้ชุดเกราะครับผม คราฟมาทีเดียวหมดเลย <laughs> โอเคเสริมป้องกันตัวครับผมเออเดี๋ยวมันจะมีคนมาฆ่าเราแน่นอนเดี๋ยวนะผมต้องการนี่ว่ะ ขอทุบก่อนโป๊ะแตก เฮ้ยมึงใครเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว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 นะปายาสปีดโอ้โหยา speed โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยยา speed โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยา speed speed เกิน เดี๋ยวนะมึงยังไงแล้วอ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันจะมีหมามาด้วยเมื่อกี้เมื่อกี้ใช่ไหม เฮ้ยลุง ลุงทำ เอ้ยเอ้ยลุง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  อะไรของลุงเนี่ยลุงโอ้ย เอาหมามาทำไมฮะฮะ อุ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตายเพราะหมาลุงเดี๋ยวนะ มึงมาดิลุงมึงมาดิลุงมึงมาดิลุงมา ลุงกวนตีนเหรอลุงฮะหมา หมาลุงตายหมาลุงตายโอ้ไม่ถึง น่าจะตีรวมไม่ได้นะผมดูละ โอ้ยเสียดาย จะวิ่งหนีกูทำไมเนี่ยกูไม่เข้าใจ ตามมันไม่ทัน <laughs> มันวิ่งเร็ว อะไรเฮ้ยอะไร เห็นกูวิ่งดักแล้วไงเฮ้ย เดี๋ยวนะมันไปไหนแล้วโอ้โหหมาตีแรงมากครับผมเหมือนจะมีสัตว์เลี้ยงให้เราด้วยนะเนี่ย เออเหมือนจะมีโอ้โห เดี๋ยวนะชุดเพชรมาวะ ถอยดีกว่าเนาะไม่ได้สู้ได้ กดชิปไปด้วยมั้ง <laughs> กดชิป ชิบหายแล้ววิ่งก็หมดโอ้โถเอ้ยหมดแต่วิ่งตามลุงโอ้เดี๋ยวมึงอะไรนักหนาเนี่ยลุงโอ้เดี๋ยว กูตายลุง what the fuck อะไรวะเดี๋ยวลุงฆ่ากูตายเดี๋ยวนะโอ้โถเอ้ยเสียดายโอ้โหไม่ได้เล่นมินิเกมนี้กูก็กากลงเยอะเลย <laughs> เดี๋ยว รู้สึกความกากในตัวเองเริ่มเริ่มปรากฏแล้ว อืมไม่ได้ถือไม่ได้เข้า Minecraft นานอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกกูเริ่มกากแล้วมั้ง โอ้เสียดายเมื่อกี้ถ้าเรามีอาหารเราก็น่าจะตามลุงได้นะครับแต่ว่าไม่มีอาหารนะเมื่อกี้ โอ้โหเอ้ยลุงน่าจะเล่นเก่งไอ้คนที่มันใส่ชุดเพชรมามันก็ฆ่าลุงไม่ได้ มึงกากจังวะโอ้โหแค่ตามฆ่าลุงไม่ให้ลุงมาตีกูตายกันนี่ ยากเย็นนักเลยไงโอเคครับผมมาแล้วฮะ เชิบขอดีๆ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะได้ดาบแล้วว่ะเฮ้ยชึบได้อะไร อะไรคืออะไร นี่คืออะไร อ๋อโล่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 อ๋อโอเคโอเคโล่นะอันนี้จำไว้ว่าเป็นโล่ เป็นโล่นะครับเราต้องจำอันนี้คืออะไร เฮ้ย อันนี้คืออะไรลูกไฟใช่ไหม ฟิว เออใช่ครับผมลูกไฟ แล้วไปยิงใส่เกาะคนอื่นก็ด้วยนะโอ้โหเอ้ยนิสัย โอ้โหได้แต่ไอเทมครับผมแล้วก็มีปลาหมึกระเบิดตาบอดครับผม โอ้โหกูอยู่ไกลขนาดนี้มึงยังจะระเบิดกูโดน เดี๋ยวนะได้เพชรมาหนึ่งเม็ดว่ะ แล้วก็มี อ้าวชิบหายแล้วบล็อกข้าวไม่มีแล้วเฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอครับข้าวก่อนละกันนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะมันระเบิดแรงขนาดนี้เลยแล้วเนี่ย แล้วกูจะขึ้นไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจึ๊บ โดดขึ้นไม่ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอครับบล็อกอันนี้ขึ้นหน่อยโอเค ไปโดดขึ้น มาแล้วโอเค ตรงนี้นี่น่าจะข้ามไปได้นะครับ โอ้เจ็บ เจ็บอยู่นิดหน่อย ถ้าเป็นหน่วงๆแบบไม่ลื่นก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับไม่ เอ่อมันเล่นมินิเกมนี้ทีไรมันก็ไม่ลื่นอย่างนี้แหละอืมมันเป็นเรื่องธรรมชาติ โอเคเดี๋ยวเอานี่มาดิ แล้วทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้หาทางเข้าไม่เจอ เชิบได้เลเวลครับผมไม่ต้องการไปลงข้างล่าง เดี๋ยวขอดูข้างล่างดิมีอะไรเนี่ย เฮ้ยขออุปกรณ์ สักชิ้นโอเค thank you มึงปิดไว้ก่อน เดี๋ยวนะเราได้อุปกรณ์ละเดี๋ยวผมต้องการเหล็กว่ะ เอ่อมีเหล็กในตัวเยอะแล้วโอเคไปเผาดิ อ้าวชิบหายแล้วไม่มีถ่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาถ่านไม่มีเดี๋ยวเออเดี๋ยวเอาไงเนี่ยเดี๋ยวนะขอขึ้นไปเอาข้างบนนะครับผมเอาไม้เลยไหม เสียงอะไรระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม มึงระเบิดอะไรกัน ฮะมึงระเบิดอะไรกัน อ้าวโธ่ โอ้โหมึงระเบิดกันเมามันเลยครับ เดี๋ยวนะ ผมว่ามันชักจะระเบิดกันแรงเกินแล้ววะ เฮ้ยมึงระเบิดโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย อ๋อมันมีแบบลูกไฟตกลงมาจากฟ้าอย่างนี้เหรอ อ๋อโอเคเข้าใจละเข้าใจละเหมือนมันจะมีแบบ ลูกไฟเนี่ยครับผมลงมาจากฟ้าเพื่อมาเอ่อระเบิดเราตายอย่างนี้ป่ะ เอ้ยเอ้ยทำเจ๋งว่ะเอ้ยเซิร์ฟเวอร์ทำดีเดี๋ยว <laughs> มันจะฆ่าเราตายเราจะไปชื่นชมมันอีกล่ะโอ้เซิร์ฟเวอร์ทำดีครับผมทำดีมากโอ้โหเสียงระเบิดนี่ตูมตามตูมตามเลย เดี๋ยวนะขอเอา โอเคได้ละ แค่นี้เราก็จะได้ รองเท้าไหม เอารองเท้าเพชรแล้วกันโอเครองเท้าเพชรมาแล้วครับ แล้วก็เรามีทองอยู่ตรงนี้หนึ่งอันผมเจอ นี่ไงทอง โอเคทองอันนี้เราจะไปเอาเดี๋ยว เอาแล้วทองอยู่ไหนอ๋อทองอยู่ข้างบนมึงมาดิทองโถ่เอ้ยเก็บยากเหลือเกิน แปรรูปทองครับผม ชุดเกราะ ชุดเกราะกันเลย ได้อันเดียวเหรอ <laughs> ได้อันเดียวเหรอ โอเคอันนี้ได้เหล็กมาแล้วครับโอเคไปเรียบร้อยได้เวลาไปตรงกลางแล้วผมว่า โอ้โหตรงกลางนี่มันก็น่าไปเหลือเกิน มาแล้วโอเคอุ้ยตรงกลางมีไอ้นี่ด้วยโอ้ยเดี๋ยว Enderman ไม่อยากยุ่ง เออเออเอออะไรอะไรเฮ้ยอ๋อ ที เอ็น ที ที เอ็น ที แม่อย่าทำให้ตกใจสิจ๊ะโอ้โหรู้สึกใจคอไม่ดีเลย <laughs> รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเค นี่ครับผมมีเอ่อเพชรใช่ไหม diamond diamond ให้เราอยู่ตรงนี้โอเคงั้นผมขอ diamond ไปทั้งหมดเลยแล้วกัน เกียร์ละสี่อันโอเคอันนี้ล่ะ ชึบได้โอ้โหอุปกรณ์ เวลาต้องการมึงก็ไม่เฮ้ยได้ธนูระเบิดว่ะ ใช่ไหมใช่ครับผมยิงได้สี่นัด แล้วก็ฝั่งนี้มีอะไร ขอทุบดูหน่อยมีเข็มทิศผมว่าเราพอแล้วมั้ง เออผมว่าเราพอก่อนไหม <laughs> ว่าเราไป เอาขวานมาดิขวานขวานโอเคขวานนี้ อ่า ในเวลาเอาบล็อกไม้เลยครับ เออถามว่าจะเอาบล็อกไม้ไปทำอะไรคราฟโต๊ะคราฟฮะ เราได้เพชรมาเยอะเราต้องทำอะไรนะเขาเรียกว่า เออเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อทำชุดเกราะทำชุดเกราะให้ครบอย่างงี้ป่ะโอเคจึ๊บจึ๊บอ่าแล้วก็กางเกง ปรับโอเคเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ของมาดีว่ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยรอบนี้ของมาดีมาก มันอยู่กันมันอยู่ไหนกันเดี๋ยว เออผมเจอแล้วผมเจอแล้วหนึ่งคนหนึ่งนู่นนู่นนู่น เอ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อะไร อะไรอะไรแล้ว อะไรครับพี่สาวพี่สาวเอาทางตันเอาทางตัน <laughs> เรียบร้อยเก็บหนึ่งคนโอ้โหเอ้ยเจอทางตันแล้วเป็นไงล่ะ อ้าวโธ่ เดี๋ยวนะขอขอ เข้าไปเกาะนู้นนะฮะ เฮ้ยมาได้เว้ย ไอคนนั้นใครน่ะ มึงใครนะฮะ จะไปเกาะ ชาวบ้านจะช่องเขา มึง เป็นใครฮะ เหมือนข้างล่างนี่น่าจะเป็นสโนว์นะครับ แล้วก็มีเหมือนซากใครตายหรือไม่รู้ เดี๋ยวนะ ไอคนนี้มึงเจ้ายังไงนะฮะ มึงเจ้ายังไงฮะ มึงเจ้ายังไง <laughs> มันเดินถอยไปละ โอเค เดี๋ยวนะ ผมว่าเราต้องเดิน ต้องข้ามเหรอ ต้องข้าม ต้องข้ามเกาะข้ามทวีป คงไม่มีใครตีเราตกตายใช่ไหม ขอร้องนะจ๊ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตกใจ โอ้โหเอ้ย ตกใจ โอเค ตอนนี้เราต้องเล่นเกมด้วยความเงียบสงบเนี่ยครับ เพราะว่าที่บ้านนอนหมดแล้ว เออ เดี๋ยวผมคนเดียวดิเอา เอาลงมาทำไม เอาลงมาทำไมล่ะลุง ลุง ลุงลงมาทำไมล่ะลุง โอ้โห ลุงอยู่ข้างบนไปก็ดีอยู่แล้ว อ้าวโธ่ โอเคครับผม ตอนนี้เหลือแค่สองคนเท่านั้น อยู่ตรงไหน ขอชนะเถอะ รอบนี้นะ ขอร้อง เออ อยากชนะสักรอบ จะเจอไหมเนี่ย เฮ้ยจึ๊บ มา มา ไม่รู้ว่าคนสุดท้ายจะเจอหรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บ คงไม่ปาอะไรมาตกตายนะเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เสี่ยวเหมือนกัน เออ คงไม่มีอะไรปามาแล้วล่วงลงไปตายนะ โอเค อันนี้น่าจะ เฮ้ย เหมือนจะอยู่แถวๆนู้นนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้โห เราต้องต่อบล็อกไปไกลขนาดนั้นเลยล่ะ ฮะ มันไปตรงกลางแล้วต้องเดินรอบๆ ข้างๆหาด้วยเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ฮึดจึ๊บ โดด โอเค ข้ามอยู่ ตกใจนึกว่าจะไม่ข้าม ไหนอะ มีไหม อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ ผม เอ้ย เหมือนจะอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวนะ เหมือนมันล่อเราไปหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจ เหมือนมันล่อเราไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนวะ เหมือนฟ้าผ่านี่มันน่าจะเป็นของ skill เท่านั้นนะครับ เอ้ย เจอแล้ว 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 มึงกล้าหลอกกูเหรอ เดี๋ยว <laughs> มันหลอกเราหรือว่าเป็นเพราะเกมวะ เดี๋ยวนะ บังอาจ บังอาจมาก กูเจอมึงแล้ว อะไร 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 ฮะ มึงอะไร มึง มึงอะไรแล้วฮะ มึง โอ้โห มีการมาวางทีนทีข้างบนด้วยนะครับเนี่ย มึงอะไร อะไร เรียบร้อยครับผมลงไปตาย จี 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 <laughs> อ่ะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ คลิปนี้ถ้าไม่ร่าเริงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่สบายอยู่นะครับ ก็ขอเอาไปประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าผมลาก่อน สวัสดีครับ ไปละ เดี๋ยวขอไปนอนพักก่อนนะ ไม่สบายหนักมากวันนี้ก็เพิ่งไปหาหมอมานะครับ ทำไมกูไม่สบายบ่อยมากเลยเวลาหน้าหนาวอ่ะ เออ เวลาหน้าหนาวทีไรไม่สบายตลอด โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ